ได้ข่าวว่า Cookie Run ก็มีเกมใหม่มาอย่างนั้นเหรอ ในฐานะที่เรานั้นเป็นสาวก Cookie Run เราต้องมาลองเล่นเกมใหม่สักหน่อยละกัน สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม nas adisorn และวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Tower of Adventure โดยที่ผมนั้นได้ทำการไปซุ่มเล่นมาแล้วเล็กน้อย โดยที่วันนี้ผมจะมาลองสุ่มคุกกี้รสครีมโซดาดูว่ามันจะออกไหม ก่อนอื่นเลย เรามาดูอัตราการ drop ก่อนดีกว่า ที่อัตราการได้รับ epic อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพื่อไม่ให้พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา สิบ roll แรกไปกันเลยดีกว่า นี่ถ้ากดกาชา มีการหนีบตั๋วด้วย แล้วก็ ออกมาเป็นรถไฟแบบ ผมจำถ้าจำไม่ผิดมันต้องเป็นแสงสีม่วงไหมถึงจะเป็นตัวละครออกมา อุ้ยอุ้ยทำไมประตูสีม่วง เฮ้ย เมื่อกี้เป็นรถไฟพุ่งลงมาสีฟ้าใช่ไหม แต่ว่าประตูตอนเปิดเป็นสีม่วง แล้วก็มีตัวเราต้องเป็นคุกกี้รสซีมครีมโซดาเนี่ยพูดผิดพูดมั่วมาแล้วพอตื่นเต้นเนี่ยมายืนต้อนรับหน้าประตูด้วย โอ้ ได้คุกกี้ใหม่รัวๆเลยเพราะว่าเพิ่งเป็นการสุ่มไม่กี่รอบเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ถ้าเห็นว่าอ่อนนุ่มก็เตรียมเก็บตัวได้เลย เอาว่าสิบโลเลขของเราก็เปิดด้วยคุกกี้รสครีมโซดา ของจริง แปลว่าเกมนี้มันรักผมใช่ไหม ในเมื่อเกมมันให้ตัวละครเราเร็ว ขอเสี่ยงดวงไปสุ่มการ์ดหน่อย ดูซิว่าจะดวงดีด้วยไหม ไปสามพันเลข ลองถูที่ลูกแก้วดูสิ ออกไหมออกไหม โอ้โห ดูจากเอฟเฟกต์การเปล่งประกายแล้ว ใช่ เกลือจริงๆด้วย ปอปอปอ เรามาปลดดาวดีกว่า ไอ้การ์ดประจำตัวค่อยหาของฟรีใส่เอาละกัน เราเน้นอัพดาวตัวละครก่อน ดูซิว่าจะไปถึงกี่ดาว โดยเพชรเรามีอยู่หมื่นสองพันเพชรนะครับ ไหนออกมาเป็นแสงสี แสงสีฟ้า เมื่อตะกี้มีตัวละครมายืนอยู่ตรงประตูใช่ไหม โอ้ คุกกี้รสหมาป่าเมื่อตะกี้ ตัวนี้ชื่ออะไรแล้ว คุกกี้รสพิตาชิโอ ได้คุกกี้ใหม่ common กับ rare เต็มเลย คุกกี้รสหมากฝรั่งนี่อยู่ในตู้ raid นี้ด้วยใช่ไหม เมื่อตะกี้เห็นอยู่ ได้เศษมาหนึ่งเศษ ไปไปไปก่อนต่อ หุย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 ตัวทอง เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย นี่ แล้วก็แสงดาวรถไฟพุ่งออกมาเป็นสีม่วง แบบนี้คือการันตีตัวหน้าตู้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องสืบหรอกอลังการขนาดนี้ แล้วก็มีคุกกี้ครีมโซดามารอรับไหม นี่ มันต้องแบบนี้ มันคือการันตี skip เลยละกัน นี่ได้มาแล้ว คุกกี้รสครีมโซดาตัวที่สอง สวยงามมาก ตอนนี้เราได้คุกกี้รสครีมโซดามาสองตัวแล้ว ไป สามพันเป็นสุดท้าย จะมาอีกตัวไหม โอ้โห ตัวสีน้ำตาลเลย แล้วก็รถไฟพุ่งเป็นสีฟ้า เราต้องมาดูกันว่าตรงประตูมันจะเป็นสีอะไร จะได้อีกตัวไหม โอ้ น่าจะหมดแค่นี้แล้ว สกิปเลยแล้วกัน ไม่เสียเวลา มีคุกกี้นักกล้าม โอเค ตอนนี้เพชรของเราก็ได้หมดลงแล้วแบบรวดเร็วได้คุกกี้ครีมโซดามาทั้งสิ้นสองตัว แต่เรายังไม่จบ เรามีตั๋วถาวรอีกเก้าสิบตัว มาดูที่เราจะได้คุกกี้เกรด เอส ตัวอะไรของตู้ถาวร เพราะว่าเก้าสิบตัวนี้ น่าจะได้การันตีหนึ่งตัวพอดีต่อให้เกลือก็เถอะ กดตู้ถาวรสิบโลแรกมาถึงก็เกลือเลยแต่ว่า สกิปไปเลย ได้ตัวใหม่อีกแล้ว ลองชื่อคุกกี้อะไรแล้วนั้นนานแล้ว คุกกี้นักเปรตธาตุ เป็นตัวละคร Cookie Run โคตรเก่า นั่นไงเหลือการันตีในเก้าสิบโลพอดี มาดูกันสิว่าตู้ถาวรจะออกก่อนไหม โอ้ ไม่ม่วงบ้างเลยเหรอ รอดูตรงประตูความหวังสุดท้าย ก็ยังสีฟ้าเหมือนเดิม กดต่อกดต่อแบบรวดเร็ว เครื่องกำลังติดเลย เผื่อคุกกี้จะออกมามั่ง แต่ก็ยังมีวี่แววว่าจะเป็นสีฟ้าเหมือนเดิม ไหนตู้ถาวรออกบ้างสิ เผื่อจะได้มีคุกกี้เกรดเอสเล่นหลายๆตัว ได้มาแต่เศษ โอ้การันตีเจ็ดสิบครั้งเลยเหรอ เราเหลือ เรามีอยู่แบบหกสิบโล จะถึงการันตีไหมเนี่ยสรุป เฮ้ย ตู้ถาวรไม่ให้สักตัวเลยจริงเหรอ หรือว่ามันจะเล่นการันตีเลย ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม ได้มาแต่เศษ เอาไปทำไมเนี่ยเศษ เก็บตั้งยี่สิบเศษกว่าจะได้ตัวละครสักตัว โคตรนาน ไปต่อไปต่อ ทำไมตัวสีน้ำตาลรัวๆเลยวะ ขอตัวทองแบบตอนตู้คุกกี้ครีมโซดาให้ชื่นใจอีกสักตัวหนึ่งไม่ได้เหรอ เกมนี้มันใช้สามตัวละครในการลงดันนะ ถ้าเราได้เอสมาทั้งสามตัวนี่ มันจะเฟี้ยวขนาดไหน แต่นี่เราได้เอสมาแค่ตัวเดียวเอง จากตู้กิจกรรม เราอุตส่าห์มาหวังตู้ถาวร ดันไม่ออกให้สักตัวเดียว อีกห้าสิบครั้งการันตี ขอดูเรทก่อน เรทก็เท่ากันนี่หว่า กดต่อ ดูจากทรงแล้ว ไม่มาเหมือนเดิมแน่ แต่เรายังมีความหวัง หวังไว้สักนิดก็ยังดี ดีกว่าไม่หวัง สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย สกิปไปไวเลย ตอนนี้เราไม่มีคุกกี้ common ขึ้นว่า new กับคุกกี้เกรด rare ขึ้นว่า new แล้ว เราสงสัยน่าจะได้หมดแล้ว เกมมันเพิ่งเปิดตัวละครมาเลยมีไม่ค่อยเยอะ แต่ตอนนี้ตัวละครใหม่เกรด S สักตัวหน่อยได้ไหม ไม่มีเลย เหลือยี่สิบโลสุดท้าย ตัวก็ยังสีน้ำตาลเหมือนเดิม หรือว่าพวกคุกกี้เกรด S มันไม่อยากขึ้นเลย รถไฟตู้ธรรมดา มันจ้องจะรอหลุด rate ตู้กิจกรรมอยู่แน่เลย มันถึงได้เล่นตัวขนาดนี้ มามาสิบโลสุดท้าย ผมเก็บมาไม่ถึงการันตีหว่าขาดอีกไม่กี่โลเอง อย่าบอกนะว่า นี่เราสุ่มมาเก้าสิบโลใช่ไหม ที่ผมเตรียมมา ไม่ได้เอสเลยสักตัว อีกสิบโลเป็นการันตี เราจะได้ตอนการันตีใช่ไหม อีกสิบครั้งการันตีปีก แต่เพชรเราหมดแล้ว เรามาสุ่มการ์ดประจำตัวตัวละครกันดีกว่า สิบโลเลขของฉัน ลองถูลูกแก้วดูสิ สีฟ้า น้ำทะเลแบบนี้ นำมาซึ่งความเกลืออันเค็มปิดปีแน่นอน อันแบบนี้เขาเรียกว่าเกลือตั้งสิบอันเลยใช่ไหม ต่อดีกว่า ไม่เสียเวลา อุ้ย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 รอบนี้สีม่วงว่ะ โอ้แอนิเมชันแอนิเมชันแบบนี้นี่เอง นี่ไงมาแล้ว ออกมาเป็นทางเลือกที่ไม่อาจหวนคืน ของคุกกี้ดักโกโก้อย่างนั้นเหรอ กดต่อกดต่อขออีกได้ไหม อุ้ยอุ้ยรู้สึกมันมีออร่าออกมา ใช่จริงๆด้วย มันมีออร่าสีม่วงออกมาจากลูกแก้ว ตอนยังไม่กดทีเมื่อตะกี้ ผมเห็นผมสายตาดี ออกมาเป็นของตัวอะไรเอ่ย การไล่ล่าใต้แสงอาทิตย์ โอ้ ได้ของข้าวร้าย และผมเล่นข้าวร้ายด้วย ถือว่าผมได้มีการ์ดประจำตัวตัวละคร แล้วก็เป็นตัวละครหลักของผมเล่นแล้ว คุกกี้ข้าวลาย สุดที่รักของลูกพ่อ เรามาดูคุกกี้รสครีมโซดาของเราดีกว่า ปลด ดาวที่สอง เรียบร้อย แล้วก็ต่อไปเรามาดูข้าวลายของเราดีกว่า นี่ไง เปลี่ยนการ์ดเลย ได้การ์ดประจำตัวมาแล้ว ใครก็ใส่กันสีฟ้า นี่ต้องใส่อันนี้ ได้การ์ดประจำตัวตึงๆมาเล่นยาวๆเลย มันเป็นตัวตีไกลที่ว่าเล่นได้สนุกดี ไม่ต้องเข้าประชิดตัวยิงจากระยะไกลได้เลย สามารถเคลียร์ด่านได้แบบเร็วโคตรเอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เนื่องจากเพชรของเราได้ทำการหมดแล้ว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกัน บุยบุย